ครับ วันนี้จะเอาไอ้เจ้า DJI Action 2 มาทดสอบไมค์ต่อไมค์นอกดูนะ แล้วก็ลองดูว่าเวลาใช้นานๆเนี่ย จะร้อนหรือเปล่า ผมจะบันทึกแค่ Full HD นะครับ เพราะว่า 4K มันใหญ่เกินความจำเป็นไปแล้วผมทดสอบหลายครั้งแล้วพวก Action Cam เนี่ย เวลาความละเอียดสูงๆ 4K อ่ะ คุณภาพมันไม่ได้ดีไปสักเท่าไหร่อ่ะนะครับ ถ้าจะถ่าย 4K ผมจะใช้กล้องใหญ่แทน นี่เป็นเสียงจากไมค์ปกติของมันก่อนนะ เดี๋ยวลองทดสอบดู นี่เป็นไมค์จากตัวกล้องAction 2พอลองเอาเดี๋ยวเอากล้องก้มดู เสียงเนี่ย นี่ตอนนี้กล้องจะอยู่ต่ำกว่าระดับเสียงนะระดับปากครับ อันนี้ เอากล้องไปอยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้กล้องอยู่บนด้านหน้า แต่ว่า ขี่ด้วยความเร็ว ผมจะขี่ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ คราวนี้ผมจะลองเอานะไอตัว Boya ซึ่งเป็นตัว Type C เนี่ย มาลองต่อดูนะครับ ว่าเสียบแล้วใช้ได้ไหม จริงๆผมลองมาแล้วแหละใช้ได้เลยล่ะ นี่ผมเสียบเลย ตอนนี้เสียบมัน detect เจอแล้ว เวลาเสียบไมค์ที่มันแบบ support เนี่ย มันก็จะ เนี่ยครับ มันก็จะเห็นเป็น เดี๋ยวนะดูนะ จะเห็นไหมตรง เนี่ย ตรงกล้องเนี่ย มันจะเห็นเป็น รูปไมค์อ่ะ เวลาเสียงเราพูดเนี่ย มันก็จะเป็นสเกลด้วยอ่ะนะครับ เอาให้ดูแค่นี้พอ เดี๋ยวลองทดสอบดูนะ ข้อเสียคือผมรู้สึกว่า ถ้าไมค์แบบไม่ดีจริงๆนะ ตัวไมค์ของกล้องของ DJI อ่ะมันชัดกว่าเยอะ เพราะว่าเอาลองดูนะนี้ลองขี่ดู คือ เสียงด้านหน้าโอเค ลองลงด้านล่าง นี่เสียงตอนนี้ไมค์อยู่ด้านล่าง ไมค์อยู่ด้านข้างนะครับ ไมค์อยู่ด้านข้าง แล้วก็ตอนนี้ไมค์อยู่ด้านหลัง ไมค์อยู่ด้านบนนะ แต่พอหมุนไปอีกทางหนึ่งด้วยไมค์มันเป็นแบบไมค์ทิศทางที่ รับเสียงจากด้านหน้าไมค์อาจจะไม่ชัด ครับ โอเคนะ งั้นเดี๋ยวลองดูไมค์ชนิดอื่นกันต่อ เดี๋ยวนะ อันนี้ผมจะลองไมค์ไร้สายของ Boya นะครับ เนี่ย เสียบตัวไมค์เสียบที่คอ ผมว่าอันนี้ work สุด เดี๋ยวลองเสียบดู จริงๆผมลองมาแล้วแหละ เสียบปุ๊บติดเลย เดี๋ยวขอเสียบก่อนนะ มัน detect เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าแบบนี้คุณภาพเสียงไม่น่าจะมีปัญหาเลย ลองขี่ นี่ไมค์ นะครับ พูด กล้องมองด้านหน้า ด้านล่างนะ ด้านล่าง ก็ยังพูด ผมคิดว่าพอเป็นไมค์ไร้สายยังไงมันก็ชัด เพราะว่าไมค์มันอยู่ที่ปาก ด้านข้างเนี่ย เสียงไม่น่าจะมีปัญหาเลย ด้านหลังเนี่ย นะครับ เสียงน่าจะโอเคอยู่ แล้วก็ มุมมองจากด้านบน นะฮะจริงๆมันมีเสียงลมด้วยละแต่ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาด้านหน้าเลยคนละทิศทางกันเลย เสียงน่าจะโอเคเลยนะครับ โอเคนะ คงคราวนี้ผมจะเดี๋ยวผมจะถอดไมค์ นี้จะเป็นไมค์จากตัวกล้อง ลองฟังเปรียบเทียบกันดูเลย คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองขี่เล่นสักพักหนึ่งเลย แล้วก็ถ่ายวิดีโอเล่นดูว่าความร้อนจะยังไง แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง นะครับ นี่ผมลองขี่มาประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวมาสรุปให้ฟัง เอาเรื่องไมค์ก่อน เรื่องไมค์เนี่ยนะ นี่ตอนนี้ผมใช้ไมค์ไร้สายโบย่าอยู่ เรื่องไมค์เนี่ย ผมว่า รองรับสบายๆเลยนะครับ ของโบย่าที่เป็น Type C 2 3 ตัวเนี่ย ผมเอามาลองเนี่ย support เลย คราวนี้ มาเรื่องความร้อน เรื่องความร้อนเนี่ย เท่าที่ผมขี่ดูเนี่ย จับ body มันเนี่ยที่ผมจับ body ดูเนี่ยมันร้อนนะ แต่ผมว่าเป็นที่ body มันนะ เป็นปกตินะ ผมว่ามันเป็นระบบระบายความร้อนที่ดีอะที่มันเอาความร้อนออกจาก body มันอะก็ถ่ายได้อะนี่ถ่ายมาครึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไร นะครับ Full HD ซึ่งจริงๆยี่ห้ออื่นก็ร้อนนะ แต่ว่าผิวมันอะมันไม่ใช่ เป็นโลหะ เป็นแบบนี้อะซึ่งผมชอบแบบนี้มากกว่า ก็แล้วแต่ถ้าคนกังวลมากๆ ก็ ลองดูแต่ผมสำหรับผมถ่ายผมว่าปกติเนาะ งั้นแค่นี้นะครับ เป็นข้อมูลสำหรับทุกคน สุดท้ายลืมไป มีบางคนบอกให้ลองถ่าย slow motion ให้ดู เดี๋ยวผมลองให้ดูนะครับ slow motion สั้นๆ แค่นี้นะครับ